แวะมาดูงานทาสีหลังคาคลุมชานชาลาสถานีบ้านโป่ง เป็นชานชาลาใหม่ชานชาลาสูง จากระดับสันราง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับ ซึ่งความสูงระดับนี้จะพอดีกับ พื้นรถนะครับ ฝั่งที่ผมยืนก็จะเป็นฝั่ง อาคารสถานีนะครับ เป็นฝั่งหลัก ยืนอยู่ หน้าปล่องลิฟต์ครับ ปล่องลิฟต์ก็จะมี สะพานลอย ข้ามชานชาลาไปอีกฝั่งนะครับ อันนี้ก็กำลัง ทำในส่วนของงานหลังคาคลุมชานชาลา ฝั่งตรงข้ามสถานีก่อน ก็มีแผนจะใช้รางใหม่นะครับ ซึ่งการที่ใช้รางใหม่ได้ก็จะต้องรอให้งานส่วนนี้เสร็จก่อน เพื่อความสะดวกและก็ปลอดภัยแก่ผู้โดยสารครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ โดยทีมสีของ สายนี้ก็จะเป็นสี ครีมเหลืองนะครับ กับสีแดงครับ โดยเสาหลังคานะครับก็จะ เป็นสีเหลืองแล้วก็ หลังคาที่มุงนะครับก็จะเป็นสีแดง ฝั่งคาสถานีก็จะมี หลังคาชานชาลา จากจุดนี้ไปครับ ตอนนี้ก็ ก่อแบบฐานเสาแล้วครับ
แปดหกศูนย์เจ็ดรับทราบ